เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับทอมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กองถ่ายละครครับเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ Super Star สาวสวยของเมืองไทยครับแต่ว่าเขาจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวตามทอมไปเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับทอมก็มานั่งอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ครับกับน้องแพนเค้กนั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละงั้นก่อนอื่นต้องขอถามแพนเค้กก่อนเลยก็แล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผลงานของแพนเค้กมีอะไรยังไงบ้างครับ
ตอนนี้มีละครเรื่องพริกกับเกลือค่ะที่เหลือก็เป็นผลงานทั่วๆไปค่ะ
ครับผม นะครับเอาล่ะคราวนี้เรามาถามถึงเรื่องของน้ำประปากันบ้างดีกว่าในส่วนของแพนเค้กเองรู้สึกไงบ้างกับที่เขาบอกว่าน้ำประปาดื่มได้
สำหรับตัวแพนรู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ายังไงเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตประจำวันทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ยการที่มีน้ำประปาที่ใกล้ตัวเราอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ดื่มได้จริงสะอาดจริงนะคะ แล้วก็สดชื่นมากๆ คือแทบจะไม่ได้ต่างกับน้ำดื่มทั่วๆไปเลย เพราะฉะนั้นแพนว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆอะค่ะ
นะครับแล้วไงเดี๋ยวให้แพนเค้กตอกย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักนิดนึงดีกว่านะว่าน้ำประปาของเรานี่ดื่มได้จริงสะอาดจริง
จริงๆ เขาได้รับมาตรฐานมาจากการประปานครหลวงอยู่แล้ว และแพนก็เชื่อว่าจากที่นี่เนี่ยเขาก็ต้องมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประชาชนให้กับผู้บริโภคอยู่แล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องห่วงอะไรได้น้ำดื่มที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ส่งผลที่ดีต่อสุขภาพของเราด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็มั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นได้แน่นอนค่ะ
นี่อะไรยังไงวันนี้ต้องขอบคุณแพนเค้กด้วยนะฮะที่อุตส่าห์มาช่วยตอกย้ำนะครับว่าน้ำประปาดื่มได้จริงครับขอบคุณแพนเค้กมากครับ
เช่นกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้คุยกับน้องแพนเค้กไปแล้วนะครับทำให้เราได้เห็นครับว่าขนาด Super Star ของเมืองไทยอย่างน้องแพนเค้กเนี่ยยังดื่มน้ำประปาจากการประปานครหลวงครับทำให้เราเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าน้ำประปาสะอาดและดื่มได้จริงครับคราวหน้าเรายังอยู่กับน้องแพนเค้กครับแต่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจนั้นต้องติดตามชมกันให้ดีห้ามพลาดวันนี้ทอมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงคิดดีๆ สนับสนุนโดยการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน